สวัสดีค่ะปาเช่ปาเชต้านะคะ วันนี้ก็จะมา ออสอนการใช้การใส่ Nose Secret นะคะ ตอนนี้ฮิตกันมากก็เลยลองมาสั่งเล่นดู ลองมาใส่เล่นดูเดี๋ยวจะ ซูมให้ดูนะคะ คือเป็นตัวที่เหมือนกับเอาไว้ใส่แล้วดั้งมันจะโด่งขึ้นมาตรงปลายค่ะ ตอนนี้ก็ฮิตมากเป็นของอเมริกานะคะ ก็ ลองสั่งมาเล่นดูเพราะว่าเห็นว่ามันแปลกดีนะคะ ดูรีวิวจากในทางจีบันแล้วก็แล้วก็เลยลองสั่งมาเล่นดู เดี๋ยวจะสอนที่การใส่ไซส์ของเช่ที่ได้เนี่ยมันจะมี เอ็กซ์ เอส ที่จริงไซส์เนี่ยจะมี เอ็กซ์ เอส S แล้วก็ M แต่ว่า M เนี่ยจะรู้สึกค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็กว้างไปเนาะ ตอนแรกก็ยังลังเลว่าจะเอา S หรือว่าจะเอา เอ็กซ์ เอส ดี แต่ว่าเราก็เลยลองลองดูภาพอะมันแค่ เอ็กซ์ เอส มันก็กว้างอะคือแล้วเรายัดเข้าไปในจมูก ก็เลยลองสั่งไซส์เล็กมาก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่าเออมันเป็นแนวทาง ถ้าเกิดสมมติ S มันใหญ่ใหญ่ไปเนี่ย แล้วแล้วจมูกเราจะแบบเจ็บหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็เลยเอา safe ที่สุดก็คือ เอ็กซ์ เอส ก็คือไซส์ที่เล็กที่สุดลงมาก่อน เนาะ เดี๋ยวจะสอนที่การใส่นะคะ เขาก็จะมีถุงมาให้แต่มีถุงทิ้งไปละ มีอุปกรณ์มาให้สามอย่าง ก็เป็นตัวที่เกี่ยวออกมานะคะ ตัวที่ใส่ก็จะมีไซส์บอกตัวเล็กๆ ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ เอส เนาะ เดี๋ยวจะใส่เลย แต่ละข้างก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนมีแง่งขึ้นมา เป็นแต่ละด้าน เดี๋ยวมาดูดูวิธีการใส่กันนะคะ ขั้นตอนการใส่เนี่ยใช่นะว่าต้องให้ก้มหน้าอย่างเงยหน้า เพราะตอนครั้งแรกที่ใส่ใช่เงยหน้าไง ดูกระจก เกือบจะหลุดเข้าไปในโพรง ต้องเอาแหนบคีบออกมาแทบไม่ทันนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูกัน วิธีการใส่เช่ขอซูม เดี๋ยวขอซูมเข้ามาตรงจมูกนะคะ จะได้เห็นกัน เพราะว่าต้องต้องก้มก้มใส่นิดนึง นะ ก็นี่เลยใส่เข้าไปปุ๊บ ก็ดันเข้าไป ให้มันอยู่ตรงริมริม คือเราอย่าเพิ่งไปสนใจว่ามันจะตรงหรือมันจะไม่ตรงไง คือใส่เข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูว่า มันจะแตกต่างก็คือมันจะมี เหมือนมันจะจัดทรงได้มากขึ้นตรงนี้จะเห็นไหมคะว่ารูมันจะกลม แต่นี้คือมันจะเรียวขึ้นมาเหมือนจมูกฝรั่ง เช่จะถนัดใช้แหนบมากกว่า เห็นไหมคะ พอเราดันให้มันตรงปุ๊บเนี่ย มันก็จะตั้งขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวใส่อีกข้างหนึ่งให้ดูกัน กว่าจะลองใส่ได้ก็ก็ค่อนค่อนข้างที่จะนานนะคะ ตอนแรก เมื่อคืนลองทดลองใส่ดูก่อน ห้ามใส่นอนนะคะ บอกก่อน อึ๊บ เห็นไหมคะ ตอนแรกมันจะยังไม่ตรงเนาะ มันจะยังแบบ คดๆ แล้วก็ค่อยๆจัดมัน เท่ากันละเห็นไหมคะ สังเกตจมูกว่าจะ ตรงปลายนะคะ มันจะเชิดขึ้นมา อันนี้ก็คือจมูกที่ใส่เรียบร้อยแล้ว ตัว เอ็กซ์ เอส เนี่ยเช่เช่ให้มันเป็นคำว่าธรรมชาติ เอาในธรรมชาติเลยไม่ได้โด่งมาแบบฝรั่ง จมูกเราก็จมูกคนไทยเนี่ย จมูกเอเชียเนี่ยเชื่อว่ามันยังไม่เหมาะมากเท่าไหร่ คือจมูกฝรั่งเขาจะมีเขาจะมีสันตรงนี้เห็นไหมคะ เขาจะมีสันอะตรงนี้ลงมาเลย แต่เขาจะมีเขาเรียกว่าฮัมหรือเปล่านะ ใช่ไม่แน่ใจนะคะ อาจจะผิดพลาดที่มันจะเป็นคดๆอย่างเงี้ย ยิ่งเวลาฝรั่งเขาใส่ตรงเสริมตรงนี้ขึ้นไปให้มันดูโด่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ตรงฮัมมันก็จะหายไปมันจะดูสวยไง แต่เอเชียไม่ใช่ไง เอเชียคือดั้งตรงนี้มันแบบ พอมันแบบปุ๊บเนี่ย พอเรา พอบางทีถ้าเกิดเช่คิดดูนะ ถ้าเกิดอันนี้มันเชิดไปมากขึ้นเนี่ย เช่จะกลายเป็นคนที่เป็นแบบจมูกหมูอะ เออ ดังนั้นเอเชียเนี่ยเชื่อว่าเหมาะกับจมูกทรงหยดน้ำเหมือนอารมณ์เกาหลีอย่างเงี้ยสวย นะ ส่วนก็ตรงนี้ก็เอาลองมาเล่นขำๆดูมันก็ แต่ดูนี่มันก็โอเคเป็นธรรมชาตินะคะ ดูแบบ โด่งขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ต้องศัลยกรรม เจ็บไหม ก็ไม่รู้สึกเจ็บนะ แต่จะรู้สึกว่ามันมีอะไรแบบมาดันๆตรงจมูกเรานิดนึงนะคะ ส่วนวิธีการถอดที่จริง อ่าหายไปไหนเลย ตัวที่เขาให้มาเนี่ย มันตามคู่มือเนี่ยเขาจะให้เอามาเกี่ย สอดเข้าไปแล้วก็เกี่ยลงมา แต่ว่าชื่อว่ามันยากอะ่ะ เช่จะไม่ค่อยใช้ แต่มันก็นุ่มนะคะ ไม่ได้เป็นพลาสติกแข็งๆ ที่จะใช้แหนบเนี่ย คีบแล้วก็ดึงมาเลยมากกว่า ห้ามทำจมูกแบบนี้นะคะ มันจะบางทีมันจะหลุดหลุดหลุดจากวงโค้งเนี่ย มันจะแบบกลายเป็นแนวตรงอะค่ะ มันจะเข้าไปในจมูก ไอ้วิธีทำจมูกย่นๆเงี้ย อย่าทำนะคะ แล้วก็ อย่างเงี้ย ก็อย่าทำ ก็คือพยายามทำจมูกให้เป็นปกติ แล้วก็ห้ามใส่นอน วิธีการออกก็ ง่าย แหนบเนี่ย คีบเลย ปึ๊บ เสร็จละ ก็หมดละ หมดแล้ว ดั้งหายไป อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ ก็จะเห็นว่าตรงปลายเช่ไม่ได้เชิดเห็นไหมคะ ตรงปลายเช่จะเป็นแบบ จมูกลงมาแล้วก็เป็นหยดน้ำลงมานิดนึง แต่พอใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบรู้สึกว่ามันเชิดขึ้น แล้วก็ตรงนี้มันจะโด่งขึ้นมานิดนึง แล้วก็เชิดขึ้นประมาณนี้ นะคะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นไซส์ M หรือไซส์อะไรคงจะแบบโด่งเป็นฝรั่งไปเลยเนาะ เปลี่ยนลุคไปเลย วันนี้ก็จบกันแล้วสำหรับรีวิว Nose Secret สั้นๆนะคะ ตัวนี้ก็หาซื้อกันได้ตามในเว็บไซต์จะส่งมาจากอเมริกาก็ได้ก็ถูกกว่า แต่ว่าเชก็ซื้อจากร้าน pre-order ใน ใน ในไทยเนี่ยแหละ ก็ตามหากันดูนะคะ ก็จบกันแค่นี้ บ๊ายบาย เอาไว้ครั้งหน้ามีอะไรที่มันน่าเหินน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะลองสั่งมาแล้วก็ลองมาเล่นดูนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ